สวัสดีครับผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับวันนี้ก็จะมารีวิว เหรียญ ย้อนยุคหลวงพ่อรวยนะครับ ออกวัดศึกนะครับ เคยลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้ว คลิปน่าจะโดน YouTube ปิดกั้นนะครับ คนอาจจะไม่เห็นนะครับ ก็เลยวันนี้ก็ต้องเอามาลงใหม่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงใหม่แล้วกันนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับสร้าง 5,000 เหรียญนะครับ เนื้อกระไหลทองสร้าง ไม่ใช่ 50,000 เหรียญนะครับ กระไหลทองสร้าง 50,000 เหรียญนะครับ ทองแดงรมดำสร้าง 50,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาส่องกันเลย เหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ เหรียญสวยนะครับเป็นไตรมาส89นะครับย้อนยุคนะครับออกวัดศึกนะครับ ออกวัดศึกอยุธยานะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาต เปลี่ยนกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ความสวยงามนะครับ เลขโค้ด1344หรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะครับ1345นะครับ1345ใน ต่อโค้ดรวยนะครับต่อโค้ดรวยนะครับ เหรียญย้อนยุคก็จะเหมือน รวยร้อยปีนะครับรวยร้อยปีหลวงพ่อรวยนะครับออกวัดตะโกนะครับก็คล้ายๆกันนะครับแต่อันนี้เป็นเสมา นะครับเสมาย้อนยุค89นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญต่อไป อันนี้ก็จะเป็นกระไหลเงินนะครับกระไหลเงินน่าจะสร้างอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับอันนี้เป็นกระไหลเงินนะกระไหลเงิน ยาฟ้านะครับ อันนี้เป็นยาเขียวนะครับ อันนี้เป็นกระไหลเงินพ่นทรายนะครับ กระไหลเงินอันนี้ผมไม่ได้ใส่ถุงซีลนะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าใครแบบ เก็บพระนะครับไม่ต้องใส่ถุงซีลนะครับถ้าไม่ใส่เนื้อพระจะเสียนะครับ เนื้อพระก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะผมแกะถุงซีลออกเห็นไหม เนื้อก็จะ หมองๆนะครับ นี่ นะครับอันนี้เป็นกระไหลเงินนะครับ นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับตอกเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ตอกโค้ดรวยนะครับ อันนี้เป็นกระไหลเงินนะครับผมจะต้อง ใส่ถุงซีลไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าการที่ไม่ใส่ถุงซีลเนื้อพระจะเสียนะครับ หรือไม่ก็ไปเลี่ยมกรอบนะครับเนื้อพระจะได้ไม่ต้องเสียเห็นไหมครับเนื้อก็จะเป็นหมองๆเห็นไหม อันนี้เป็นกระไหลเงินนะครับเนื้อจะหมองนะครับ จะไม่เหมือนเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นะครับ นี่ เหรียญสวยนะครับจมูกร้อยนะครับ จมูกร้อยทุกเหรียญนะครับ ถ้าใครจะรับนะครับถ้าใครสนใจนะ ผมเอาเท่าไหร่ดี ผมเอา เหรียญละ90แล้วกันนะครับ เหรียญรวย100 ปีออกวัดก็35 บาทแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้นะครับตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ200หรือ100นะครับ100หา200นะครับ อันนี้ผมเอาแค่ เหรียญละ90เดี๋ยวปล่อยถูกกว่านี้เดี๋ยวจะหาว่าพระปลอมนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมรวมส่งเลยนะครับถ้าใครจะเอานะครับ เดี๋ยวแบ่งให้นะครับ รับประกันแท้นะครับถ้าไม่แท้คืนเงินให้นะครับ พระแท้ พระแท้นะครับแต่พระใหม่นะครับรับประกันให้นะครับ ถ้าไม่แท้เอาเงินคืนเลยนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเนี่ย นะครับผมเอา90 บาทพอนะครับ เดี๋ยวปล่อยถูกเกินเดี๋ยวหาว่าพระเก๊ไม่ได้ <laughs> นะครับเอาประมาณนี้แล้วกัน ไหนจะค่ากล่องไหนจะค่าส่งนะครับ อันนี้ ติดถุงซีลส่องไว้ถนัดนี่เห็นไหมครับ เหรียญสวยนะครับนี่ นะครับ ใครที่สั่งพระกับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะโกงนะครับไม่โกงแน่นอนนะครับ ถ้าโกงผมไม่มาทำช่อง YouTube นะครับ <laughs> นะครับ นี่ต่อโค้ดรวยทุกเหรียญนะครับ อันนี้ออกวัดศึกนะครับย้ำนะครับออกวัดศึกนะ ครับ ออกวัดศึกนี่ ใครจะรับเหรียญไหนก็ทักมานะครับทักมาเลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ มีน่าจะอยู่ประมาณ100 เหรียญนะครับประมาณ100 เหรียญนะครับ นะครับเอาไปฝากผู้ใหญ่ก็ได้นะครับเนี่ยเหรียญสวยๆนะครับนี่ พระออกปี65นะครับปี65ออกวัดศึกนะครับ ปี65นะ ถ้าใครจะรับก็ทักมาเลยนะครับ เหรียญสวยๆราคานี้ไม่มีหรอก <laughs> ราคานี้ไม่มีอยู่จริง นะครับ อันนี้ไม่ได้อันนี้เช่ามาแพงนะครับ อันนี้เป็นกระไรเงินอันนี้เช่ามาแพงนะ เดี๋ยวแกะให้ชม แกะให้ชมแล้วกัน ผมต้องเอาไปซีลเหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อพระเสียมาก เห็นไหมครับ การที่ไม่ใส่ถุงซีลก็จะเป็นประมาณนี้ เนื้อพระก็จะมองๆนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่เห็นไหมครับ นี่ ครับสวยสวย สวยสวยเลยนะครับ803เลขโค้ด2หลักอันนี้นะ เหรียญทุกเหรียญก็จะเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดนะ ต่างที่เลขโค้ดนะครับเลขโค้ดจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ เอาไปฝากผู้ใหญ่ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะ ครับ ก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ